สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขัน badminton คุมะคุ Kumamoto Masters นะครับซึ่งก็ไทยเนี่ยเข้าชิง สอง รายการนั่นก็คือหญิงเดี่ยวแล้วก็คู่ผสม แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมนะครับ ผู้ผสมเราก็ได้แชมป์แล้วก็หญิงเดี่ยวครับเมรัชนกอินทนนท์ก็คืนฟอร์ม ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีก่อนซีเกมนะครับเอาชนะทางตุนจุงจากอินโดนีเซีย ดีไม่ดีคู่นี้อาจจะได้มีโอกาสเจอกันในรอบลึกๆอาอาจจะเป็นรอบชิงหรืออะไรในซีเกมหรือยังไงต้องติดตามดูนะครับ เพราะว่า ทางซีเกมเนี่ยก็จะมีหมิวมีหมิวพรปวีด้วย ก็มาดูภาพน่ารักน่ารักของเมย์นะครับแจกความสดใสเลยทีเดียว พอชนะปุ๊บก็โพสต์หลายท่าเลย โดยท่าฮิตประจำตัวเลยก็คือแบบ mini heart ตรงแก้มนะครับ รวมไปถึงท่า night night ของคล้ายๆของทางสตีเฟนเคอร์รี่ด้วย <laughs> โพสต์กันรัวๆเลยครับ คือถึงแม้ว่าเมย์เนี่ยจะผ่านจุดสูงสุดมาแล้ว แต่เธอเนี่ยเป็นขวัญใจแฟน badminton ทั่วโลกรวมไปถึงแฟน badminton ชาวไทย ก็ไม่ต้องไปหวังว่าจะชนะหรือว่าแพ้หรืออะไรนะครับ เพราะว่าอยู่มาถึงป่านนี้แล้วก็คือเล่นด้วยความสุขแหละ จะเลิกลาหรืออะไรเมื่อไหร่ก็ว่าไปเป็นประสบการณ์เรื่อยๆแล้วก็เหมือนเธอเนี่ยได้อยู่ในพื้นที่ที่เธอชอบมาพบปะแฟนๆด้วย น่ารักเลยทีเดียวนะครับ เหรียญสวยๆ ก็ยังถือว่าผลงานหลังๆเนี่ยอาจจะมีช่วงเจ็บบ้างหรืออะไรบ้างแต่ว่าในแต่ละปีก็มีแชมป์ติดไม้ติดมือเหมือนกัน Kumamoto เนี่ยก็ถือว่าเป็นรายการที่ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะเป็นซูเปอร์ห้าร้อยด้วย ท่าน่ารักน่ารักประจำตัวของเมย์นะครับ <laughs> ยิ่งท่านี้ยิ่งน่ารักเลยทีเดียวครับ ในประเภทหญิงเดี่ยวเนี่ยเมย์ก็ได้ชนะเลิศครับ ตุนจุงก็อันดับสอง อันดับสามเนี่ยก็เฉียวปินเฉียน แล้วก็โนโซมิโอคุฮาระซึ่งคนนี้เนี่ยเอาชนะทางอากาเนะยามากุชิได้นะครับ แต่ว่ามาแพ้เมย์ คู่นี้ก็มีสถิติกันครับ สิบต่อสามโดยที่เมย์ตอนนี้มายืนอันดับเก้าของโลก รายการเก็บคะแนนไป World Tour ก็อันดับเก้านะครับ ตลอดอาชีพเลยก็แข่งไปห้าร้อยสิบสี่ชนะห้าร้อยสิบสี่แพ้สองร้อยห้าสิบเจ็ดปีนี้ก็ชนะยี่สิบแปดแพ้สิบแปดเงินรางวัลนะครับหนึ่งล้านสามแสนเหรียญแล้ว รวมๆแล้วก็ ประมาณสี่ล้านบาทอขออภัยครับสี่สิบล้านบาท <laughs> เรียกว่าทำจนตั้งตัวได้เลยทีเดียว อาจจะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็เหลือเยอะนะครับผมว่าหลักสิบล้านแหละสำหรับทางกรณีของเมรัชนก สถิติของเกมนี้นะครับ เกมแรกเมชนะยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก แต้มต่อเนื่องนี่เมย์ได้สี่แต้มของตุนจุงได้เจ็ดเลยทีเดียวครับ แล้วก็ game point เมย์สองครั้ง แต้มรวมสามสิบเจ็ดครับ แล้วก็ในเกมที่สองเนี่ยยี่สิบสองต่อยี่สิบ คือไทยขึ้นแท่นไปก่อนนะครับสำหรับเมย์เนี่ยยี่สิบต่อสิบหกแต่ว่าปิดไม่ได้มาเสมอกันก่อนที่เมย์จะแหมทำให้ใจหายแหละ ก็โชว์ลูกเลี้ยวลูกหนีอะไรต่างๆ ก็เอาชนะไปได้ แต้มต่อเนื่องของเมย์หกนะครับของตุนจุงสี่ game point ห้าครั้งเลยทีเดียว <laughs> เหนื่อยกันมันหยดนะครับ แต้มรวมก็สี่สิบสอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ